สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาดูไอ้หนุ่มสายหวานทีมงาน TPA Construction TPA Concrete ครับ วันนี้ เจอดินโลมอีกแล้วครับ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าครับ ตัดอ้อยอยู่ที่ ปากทางบ้านจานน้อยครับ ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งรถตัดแล้วก็รถ10 ล้อครับ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงทั้งคู่ครับ รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเอา ยุบแล้วครับยุบแล้วครับ10 ล้อครับ แต่ว่า10 ล้อนั้นรถเปล่าครับสบายสบายอยู่ นี่แหละคือพื้นที่อันตราย ฝุ่นจากใบอ้อยเยอะเลย กลับลำครับ ตั้งลำได้แล้วครับ ตั้งลำได้แล้วไม่รอครับดันอย่างเดียวครับ รอดไม่รอดติดลมไม่ติดลม ลุ้นครับลุ้น อ้อยติดคออ้อยติดคอ โอ้จวดแล้วครับจวดแล้วครับจวดแล้วครับ จวดแล้วจวดแล้ว โอ้ โอ้กระโดดข้ามหลุมมาเลยครับ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ส่งต่อให้กับตู้ที่กำลังจะเต็มก่อนหน้านี้ครับ ไม่กล้าไปโลมครับ ส่งไม้ต่อให้ รับไม้แล้วดันต่อครับ ผ่านพ้นจากพื้นที่อันตราย รถเปล่านี้ให้ไปรอพื้นที่อันตรายอย่างเดียวครับสำหรับ10 ล้อ อ้อยงามมาก อ้อยยอดครับ และแปลงนี้ก็เพิ่งจะปลูกอ้อยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ เปลี่ยนจากนามาเป็นอ้อยครับผม ป๋าบอก นะครับเจ้าของอ้อยบอกข้าวราคาถูก ปลูกอ้อยแม่งซะเลยครับ แล้วก็งามด้วย นะครับลำใหญ่มากต้นสูง ต้นยาวลำใหญ่ครับ ถอยไปนู่นแล้วครับ น่าจะเต็มแล้วครับ ส่งสัญญาณเรียก10 ล้อ มาใส่แล้ว เต็มแล้วครับ เต็มตู้แล้ว หลบไปจอดเกียร์อ้อย ถอยยาวไปแล้วครับ อ้าวอ้าว อ้าวงานเข้า งานเข้าครับ งานเข้าอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยอีกหรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อย ติดลม ติดลมอีกแล้วครับ <laughs> ลงมาดูแล้ว ลงมาดูแล้ว เรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> ป๋าบอกเรียบร้อยแล้วกู แล้วก็เรียบร้อยจนได้ครับ ติดลมครับ โอ้โห นี่ขนาดพื้นที่แข็งๆนะ ไอ้ตรงที่กลัวติดไม่ติดไอ้ตรงที่ไม่กลัวแล้ว เสือกมาติดตรงนี้ครับ เอาไงอีกป๋า <laughs> ไอ้ที่จะติดไม่ติด ไอ้ที่ไม่น่าติดมาติด ป๋าเหมือนกับเป็นหลุมเลยเนี่ย เขาเอาตอออกหรือเปล่าเนี่ยเนาะ เหมือนหลุมตอหรือเปล่า เหมือนเป็นหลุมตอหรือเปล่าหรือยังไง เนี่ย
น้อยเดียวเห็นไหม
พื้นที่แข็งๆ
เอาไปไหนวะ
<laughs> นี่ครับ โอ้นี่ครับ ล้อนี้ครับ ล้อหลังข้างขวา เรียบร้อย ถ้ารถ10 ล้อนี่จะบอกว่าติดไข่ นี่รถตัดไม่รู้จะบอกว่าติดอะไรดี อ้าวสลิงมาแล้วครับ ฝั่งนี้นี่ลากสลิงจนผอมหมดแล้ว ดูสิจะดึงเดินหน้าหรือถอยหลัง ดึงถอยบ่ ดึงถอยครับ ชั่วโมงนี้ติดลมบ่อยเหลือเกินครับ จัดเต็มอย่างเดียว อ้าวเรียบร้อย ฝั่งนี้เอาคันไหน ไม่เอาคันนั้นบอก เอาคัน นี้มันรถเปล่านะ ขอลองก่อน อ้าวจัดไปครับ
เอ้ย เดี๋ยวคันนั้นเลย
คันนั้นกลัวมาจมด้วยกันใช่ไหม
โอ้ยยุ่งหมดเลยแต่ แล้วมันเงี้ยไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวดึงไม่ดีแล้วเดี๋ยว
ป๋าวันนี้ไม่ต้องเก็บอ้อยแล้วมั้ง ลากสลิงตามตูด <laughs> วันนี้ทีมงานเก็บอ้อยนี่แทบไม่ได้ทำงานครับ เก็บสลิงอย่างเดียวครับ คลิปก่อนหน้านี้ติดลมอยู่ตรงนู้นครับ ฝั่งนู้นนี่เข้าใจว่ามันโลมกว่านี้ก็เลย หนีมาฝั่งนี้ แต่ว่ามาฝั่งนี้ก็มาเจออีกครับ พูดง่ายๆหนีเสือปะจระเข้ครับผมงานนี้ กะว่าหนีโลมมาพื้นที่แข็งๆ จะปลอดภัยซะหน่อยครับ ที่ไหนได้ครับ ถ้าเป็นปลาก็ตายน้ำตื้นแล้วครับแบบนี้
ใต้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 เลย ใต้ใต้ใต้อีกอีก สุล่าสุล่า อีกอีกอีก โอ้
คันนี้มีแต่ขอไหมล่ะ อ้าว
ว่าที่ใช้เนี่ย
แต่ขอไม่มีอีกแล้วครับ
ใส่ดำเลยเหรอใส่หมูดำเลยใส่หมูดำใส่หมูกระต่ายเลยอะไรมาอย่างนั้น
สงสัยฤดูกาลหน้าต้องทำตะขอไว้ทุกคันละมั้งนี่ นี่ครับจุดเกี่ยวสลิงครับ เอาคัดไว้ใต้ดำ ขึ้นประจำตำแหน่งแล้วครับ โว้ขาด <laughs> หลุดครับหลุด สลิงหลุด โอ้ บาล่าบอก เฮ้ยยังไงวะ นี่ครับ บาล่าคนขับรถตัด ถ้านมๆก็จะเรียกชายล่า จะขึ้นแล้วครับแต่ว่า สลักหลุดซะก่อน กำลังเกี่ยวใหม่ครับ เรียบร้อยยังเอ่ย เอาละครับ บาล่ากลับขึ้น ประจำตำแหน่งครับรถตัด นะพร้อม10 ล้อยังไม่พร้อมครับ เตรียมตัว โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห โอ้สุดยอด สุดยอดครับ ขึ้นเรียบร้อย ทิ้งแต่ร่องรอยของ ความโหดร้ายเอาไว้ครับ ดูร่องรอยกันสักนิดนึงครับนี่ เป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลังฝั่งขวานี่ไม่เท่าไหร่ เอาฝั่งซ้ายไม่เท่าไหร่ครับนี่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งนี้ ล้อหลังฝั่งขวาอยู่ฝั่งนี้ครับ ยุบเลย เนี่ยวิ่งวิ่งมายุบไปต่อหน้าครับ เหมือนจะ เป็นหลุมอะไรสักอย่างหนึ่ง บ้านเปียกดิ เข้าไปโน่นไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เริ่มระแวงแล้วครับตอนนี้ครับ
มันขึ้นมาได้ปลามันตัก มันตัก หาเก็บถึงไปซึ่งเลยมันอันตรายกันว่าอันตราย ตรงนี้ถ้ามันเป็น
อ้าวขึ้นได้เรียบร้อยปลอดภัยครับ และแล้วก็มี ช็อตเด็ดจนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เรียบร้อยตามระเบียบครับ ไม่ไปแล้วฝั่งนี้ กลับลำไปทางเดิมดีกว่าป๋าบอก อ้าวกลับลำแล้วก็ไปใส่คันนู้นให้เต็มครับ คันนู้นก็ไม่น่าจะไปถึงจุดอันตรายฝั่งนู้นหรอก น่าจะเต็มก่อน รอชมตู้ต่อไปเลยครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ